เก่งเข้าวินลูก
ขนุนลูกไปเลย ทานข้าวบ้านสวยกันมาค่ะ ใครยังไม่ทานข้าว ดับแล้วไฟ ช่วยอะไรไม่ได้เลยต้องหัน
โอ๊ยหมาทำไมเชือกอันนี้มันมัดหมาไม่ได้
ต้องหนุนมันจะมาของหนูนะ ทาโร่ทาโร่
เห็นอะไรอ่ะ
ทาโร่ เอ้ย
โลไม่เห่าลูกนอน ไม่เห่าไม่เห่าไม่เห่า
แกงส้มอะไรนะ แกงส้มปูไข่ ใส่หน่อไม้ดองใส่ไข่ปลาริวกิว
มาฮะ นอนนี่มานอนนี่
ขอบคุณค่ะ
ดูตรงนี้ก่อน
ครอบครัวน่ารักมากกินเผื่อด้วยค่ะ พาแม่มาทาน
แม่กินได้ละ แม่กินได้แล้ว
ไม่นั่งตรงนี้
เดี๋ยวเฟซมาอีก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลุก
รอชมตอนเย็นขอบคุณมากค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
<laughs> อยากฟังเพลงอะไรนะเตรียมนึกไว้เลย ร้องไม่ได้ก็จะร้องให้ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคืนนี้ ไม่ซื้อพวงมาลัยไม่ว่าค่ะ เราไม่ว่ากันเลยนะคะแต่แบบ
เข้ามาดูเข้ามาทักทาย
ขอสักหนึ่งแชร์สักหนึ่งไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้กันแค่นั้นพอนะคะ ตามสถานการณ์โควิด อุ้ย ขับเลยนะขับ
ไม่นอน
ไม่ไหวละง่วงเหมือนกัน ขามาพี่ไม่นอนเลยอ่ะ
มาชวนคุยกัน ตื่นกันแต่เช้าเลยวันนี้
เนี่ยแหละเช้า
อืม
9 โมงค่ะ
9 โมงนี่คือเช้าแล้ว อร่อยไหมจ๊ะอร่อยค่ะ โล ฮัลโหล
แต่ไม่นั่งที่หนูไหม
ยายมานั่งนี่ยายมานั่งนี่
โอ้โห กินบ้างเด
แต่กูมาล่วงไง
อ๋อเหรอ
เอาไหมข้าวกินข้าวไหม
สวัสดีค่ะ
ล่วงมันล่วงนะหนูอ่ะ
มานี่
น้ำหนู
นู่นไงน้ำหนูนู่นไง
อ่ะ
มายายถือไว้ให้ก่อน
ไม่ถุงปะ
เนี่ยใส่นี่ไว้เลย
มีกระเป๋าเปล่ากางเกงอ่ะ
เกงมีเป่าไหมไม่มี
ร้อนเนี่ยลมไม่พัดปกติลมพัด
ไม่มีเป่า
ตั้งเดี๋ยวเปิดขนมเจ้าหญิง
หนูกินข้าวไหม
ไม่กินหรอก
ไม่กินงั้นยายเอาข้าวหนูนะ
อ่ะ
ฮะ
โหเสียดายนะถ้านั่งตรงนี้ได้ก็จะเห็นนะ
ไม่กิน
ยายเห็นอยู่แม่น้ำมากเลยแม่น้ำติดกับวัดท่าแม่น้ำเส้นเดียวกับวัดท่าไม้นะคะ เรียกแม่น้ำอะไรนะพี่ปาย
น้ำท่าจีน
แม่น้ำท่าจีนค่ะแม่น้ำใหญ่มาก
ไม่เห็นมี
แม่น้ำท่าจีน
ปัง
เอากล้องไว้ไม่เอา
แม่เอ๋กินข้าวยัง
ไม่มีกุ้ยช่ายอ่ะแม่เอ๋
อืม
แม่เอ๋อยากกินกุ้ยช่าย
อืมประมาณไหน
ไม่มี เอาที่ไหนเขาส่งตอนเย็น
เมื่อวานไม่สั่ง
แม่เอ๋มาบอกตอนหนูสั่งมาแล้วมาบอกตอนหนูซื้อลง
อ๋อ
story
ไม่ทันเดี๋ยวรอบหน้าหนูซื้อมาให้แม่
พี่ปานก็อยากกินหอยลายหอยลายก็ไม่ทำ
พูดไปงั้นแหละ
ถ้ามาเอามาตอนนี้อาจจะเสีย
ไม่ก็แซวไปอย่างนั้นแหละ
พี่ว่าบอกแม่ไปแล้วบอกแม่แล้วว่าพี่ปานอยากกินหอยลาย
อันนี้ต้นส้มม่วงใช่ไหม
ก็คอมเมนต์ไป ไอ้นั่นอะไรอ่ะ มาดัน
ไหน
อันนี้มาดันกันเหรอ
เออ
อืม
เนี่ยขนุนต้นเนี้ยที่เอาไปบ้านที่รวงใหญ่ๆอ่ะ
ขนุนน่ะหวานนะหวานยันตังเลย
อืม อืม
ไม่คุยกัน <laughs> เหมือนมาให้ดูเราคุยกัน
อ๋อมาดัน
อืม
มันออกลูกตอนไหนอ่ะพี่ปะ
มันเป็นตัวผู้กระเทยมันไม่ออกลูก
เอาเห็นปีดอกๆนั่นน่ะ
นั่นแหละมันไม่มีลูกเลยไม่เคยมีลูกเลยตั้งแต่ปลูกมา
เหรอ กี่ปีแล้วเนี่ย
หลายมาก
ปลูกได้ร่มนะ
อืม เห็นไหมไม่มีเลยไม้ประดับ
ตำน่ะตำน้ำพริกเนาะ
ยังเลยงานยุ่งมากๆวันนี้จะดูมีเวลาดูลูกสาวไหมเนี่ยแม่
ตำน้ำพริกมาดันเนาะสุดยอดอะ
จะมีเวลาเข้ามาดูลูกสาวไหมเนี่ย
ต้มปลาทู
วันนี้ชัดไหมเสียงเราชัดไหมสว่างไหม
ชัด
สว่างอยู่แล้ว
เนี่ยไลฟ์อย่างเงี้ยโทรศัพท์ไม่เบลอ
ครอบครัวที่น่า ครอบครัวที่น่ารัก
ไม่
แต่เวลาไลฟ์ขายของมันชอบเบลอนะ
อืม
ไลฟ์กินอะสัญญาณชัดแจ๋วเลยแต่เวลาไลฟ์ทำมาหากิน
เบลอ
<laughs> เบลอแบบภาพเบลอแบบ ภาพไม่ชัดอะ
ไข่ปูแบบแน่นมากเลย
อืม ไม่ใส่ ไฟหมดไปแล้วจุดอีกอัน
เป็นข้าวกลางวันแต่เป็นอาหารมื้อแรกของหนูนะคะ
เออแม่ลองดู
วันนี้เขาสั่งมา 6,000 ชิ้นโห
อืม ไม่ต้องนอนแล้วล่ะวันเนี้ย
แม่ต้องนั่งดูเวลา แม่ต้องนั่งดูเวลา พอ6 โมงปุ๊บนี่เปิดโทรศัพท์เลย
เดี๋ยวหนูแชร์ไปแม่เอ๋หนูแชร์ไปใน message
เดี๋ยวเผื่อไม่ได้เวลา สวัสดีพี่ยุพาวดีบรรยากาศนั่นนะตรงเนี้ยยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าหันกล้องไปให้เห็นแม่น้ำนะอยากหันไปแม่น้ำใหญ่อะค่ะ หันไหมลองหันไหม
เนาะกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ ค่ะ
เป็นแม่น้ำใหญ่นะคะ
อันนั้นบ้านหรืออะไรพี่ปาน
บ้าน
โอ้โห
มันมีแต่บ้านแบบหรูๆทั้งนั้นเลยอะ
โคตรสวยเลยนะ
ติดแม่น้ำอะ แม่น้ำท่าจีนนะคะ
ที่แพงมากเลย
หืม
ที่อะ
5 ล้าน
ไร่ละ5 ล้าน
ฝั่งเนี้ย
เป็นกว่าเลย
อะไรแหวน
ไร่ละ5 ล้านกว่า ก็แบบ
แบบอย่างเงี้ยฝั่ง
คือเป็นแม่น้ำใหญ่ไงแม่น้ำท่าจีนไง
ถ้าฝั่งนู้นก็ราคาพอๆกันนะ
ฝั่งหนูไม่เท่า
ฝั่งนู้นแพงกว่า
ฝั่งนี้น่าจะดีกว่า
ถ้าฝั่งนี้มัน
ก็น่าจะพอกันนะ
ฝั่งนู้นมีสวนไหมคะพี่ ที่จะเป็นสวน
มี เขา
มะม่วงสวนกล้วยไม้นะคะ
บ้านอยู่ริมแม่น้ำข้างในข้างหลังสวนหมด
อันนี้เป็นเรือไทยหรือวัด
สวนมะนาวแล้วก็สวนกล้วยไม้จะบอกว่าช่วงนี้กล้วยไม้ขายไม่ดีเนอะใช่ไหม ขายไม่ค่อยดีก็โควิดเนี่ยค่ะมีคนไม่ได้ไปทำบุญกันไม่ได้อะไรเงี้ย
บ้าน
แต่ดอกสวยมากแต่ว่า ไม่มีคนสั่งมันก็ตัดไปขายไม่ได้ไม่ตัดไปขายมันก็ปล่อยให้เหี่ยวแล้วก็ร่วง อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น กล้วยไม้ คือเศรษฐกิจอะไรตอนนี้ก็คือแบบ
อ้าวมันยังมีไอ้นี่อยู่เหรอ
ติดอีกแล้ว
แย่หมดอะ ต้องทำใจ
ปลามันกินอ่ะ
ต้องทำใจค่ะ เมื่อวานแม่ลงแม่ส่งไปให้บิว20
อ้าว
วันนี้ร้องเพลงใช่แล้ว
แม่เอ๋ส่งไปแล้วเหรอ
ให้บิว
ไอบิวมันสั่งหนูอยู่ว่าจะสั่งจะบอกให้แม่เอ๋สั่ง
แต่มันหน้าตามันไม่น่ากินเหมือนที่ร้านเลยอะ
จะสั่งให้แม่เอ๋ให้มันอยู่
วันใช่แล้ว ติดมาไลน์ด้วยนะจ๊ะ <laughs> บังคับไปในตัว วันนี้วันศุกร์ค่ะมาตามนัด ตอนแรกว่า ให้ศุกร์เดียวเดี๋ยวมันเอาติดใจอีกขออีกสักศุกร์หนึ่ง <laughs> ติดใจแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับแปดริ้วพรุ่งนี้ ตระกูลกออร่อยไหมครับได้ค่ะพอได้บรรยากาศดี บรรยากาศดี นานๆเราจะได้ทานนะคะเราพูดอีกรอบหนึ่งที่ว่าใครเพิ่งเข้ามานะคะไม่มีการกระแสดราม่าไม่มีการอย่าเพิ่งว่าหนูอย่าเพิ่งอะไรเลยนะเพราะอาหารมื้อนี้มีคนเลี้ยงค่ะไม่ได้ซื้อเองไม่ได้ขี้อวดแล้วก็ไม่ได้อวดรวยอย่างที่โดนว่านะคะใน
ของบ้าน
YouTube ที่แล้วนะคะ
บอกเจ้าของบ้าน
อันนี้คือพูดย้ำแต่ถ้าไม่ถูกพูดจาไม่ถูกใจแบบที่เข้ามาดูนะคะที่คนนั้นอะ ไม่เอ่ยชื่อเนาะเพราะว่าเขาไม่มีโปรไฟล์ให้เราเห็นน่ะ ก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าอยู่ในสถานการณ์อย่างเงี้ยยังมาแบบ กินอะไรอย่างนี้อีกอะไรเงี้ย
กินหรูกินหรู
กินหรูสถานการณ์เงี้ยให้คนแบบที่แบบเขาไม่มีมาดูเรา มาดู มันไม่ได้ทานบ่อยค่ะนานๆนะยิ่งมื้อนี้มีคนเลี้ยง <laughs> นานๆจะมาทีเพราะว่าเรามาแสดงลิเกเรามาร้องเพลงนะคะ น่ากินจัง นะไม่ได้รวยค่ะถ้ารวยหนูคงไม่ต้องมานั่งขายของอ่ะดูตามไลฟ์ได้เลยมานั่งขายเสื้อผ้ามานั่งขายอะไรลิเกไม่มีงานค่ะมันก็ต้อง
นั่งขายของลูกค้าไม่โอนอีก
<laughs> ลูกแถมลูกค้ายังไม่โอนเงินอีกนะ
อะไร ปลาลูก
แถมลูกค้ายังไม่โอนเงินอีกนั่งร้านแถวไหนนั่งที่บ้านค่ะเป็นบ้านสวน
เอาอะไรปลาปลา
เนี่ยข้างหลังเป็นสวนนะคะเห็นปะมีขนุนมีต้น ไม่ได้ที่ร้านค่ะที่บ้านแต่เราสั่งจากที่
ขยับโต๊ะให้หน่อยสิ
ร้าน
ร้านอะ
เดลิเวอรี่
มากินที่บ้านค่ะ
บอกร้านหน่อย
ใช่
ร้านเดิม
ร้านเดิม
มา
ยกมือขึ้น
ส่วนอาหารลุงนภาร้านเดิมค่ะ
ถอยหลังมา
ที่ใกล้ๆวัดท่าไม้วัดเดิม
เขามีสั่งเดลิเวอรี่กลับบ้านนะคะ
ช่วงนี้เป็นวันหยุดอ่ะพี่เขาหยุดงานอ่ะ วันแรงงานนะเขาก็เลย นัดเรามาทานข้าวกันเพราะเราเข้ามาใช่ไหม ใช่ไหมคะ
เออชื่อไปเยอะแล้วเนี่ยอะไร
คนนี้วันแล้วนะ เอ่ยไปแล้ว
<laughs>
ไม่เปิดเผยตัวตน ไม่เปิดเผยตัวตนผู้หญิงค่ะไม่ใช่ผู้ชาย
เอฟเสื้อผ้าบ่อย
ที่เอฟเสื้อผ้าให้แม่ค้าบ่อยๆแหละพี่คนนั้นแหละ
ทำไมข้าวหนูน้อยอ่ะ
เอากินให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาใหม่ลูก
แข่งกันเถอะแข่งกันดิฟ้า
มันกินหมดเนี่ยน้องค่อยข้าวหนูเด็ก
เฮ้ย
เอ๊ะ
มีแหวนด้วยพี่ฝ้าย
ตาไม่ซื้อ
อ๋อ เด็กมีแหวนใส่ด้วย
แหวนจากขนม
มาอยู่ในขนมนี้
อ๋อแหวนแถมขนมขนมแถมแหวนไง
เรา
มันอยู่ในถุง
สวัสดีค่ะ 112คน
แม่มาอยู่ในถุง
เราไม่ได้อัพ YouTube มาหลายวันแล้วขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามที่เข้ามาคอมเมนต์ที่ไม่ได้ตอบบ้างหรือไม่ตอบบ้างสิ่งใดดีสิ่งไหนไม่ดีก็
อยากได้ อยากซื้อให้หนู
ไม่ดีเราก็จะรับเอาไว้สิ่งดีๆเราก็ตอบแทนนะคะที่เข้ามาดูแล้วกันนะคะทุกคนเลยณที่นี้นะคะ ก็ อีกกี่ไม่กี่คนแล้วเนาะจะติดตามถึง1,000แล้ว ก็ขอให้มีคนติดตามเยอะนะฝากกันแชร์ฝากกันอะไรด้วยติดตาม YouTube นะคะเพราะว่า อาจจะได้ถ้ามัน1,000คนมาได้ไลฟ์ใช่ปะ มันได้ไลฟ์สดใน
ไลฟ์สดมาก
YouTube ไงซึ่งเราอยากไลฟ์สดใน YouTube มาก อยากคุยอีกโลกนึง อีกโลกนึงที่ว่าบางท่านไม่ได้เล่นเฟซอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็อยากคุยอยากอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ๆโอ้โหกุ้งไม่ค่อยสุกเลยวันเนี้ย
คิดถึงสุดเมื่อไหร่โควิดจะหายนั่นน่ะสิอยากเล่นลิเกจะแย่แล้วอะก็คือเดือนนี้ก็ เดือนนึงอะเนาะขายของไป
ให้ลวก
อะไรร่วงลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ขนม
ขายของไปแล้วก็ใช้เงินเก่า
รอแป๊บนึงยายตากของร้อนอยู่
ยายตัก
ที่เราแสดงมาแล้วเราก็เก็บตอนนี้เงินเก่าก็ร่อยหรอแล้วค่ะ
ผัก
เจ๊ปุ๊กบอกป้ายหาคนงานให้3คน
อ่ะ
เจ๊ปุ๊กแม่หนูอะจะไปทำอยู่เนี่ย
โอ้โห
แม่อยากทำ
หาคนงานให้สามคนนี่ไงเราพอดีเลยสามคนอ่ะ
งั้นหนูไง
เออ
เอาสี่คนนี้ด้วยไหม
ไอเฟสไป
เอาอีกคนด้วยไหม
ลูกสะใภ้ไม่ใช่เหรอเฟสอ่ะ
ลูกสะใภ้เจ๊ปุ๊กอะ
แม่หนูนั่งฟัง หนังอ่ะ
อันนั้นเห็นแล้วเห็นเยอะด้วยหัวมุมด้วย
ไม่เห็นหนูไง
นั่นป้าฝ้ายอยู่ตรงกลางไงแล้วแม่ก็อยู่ริมหนูก็อยู่ตรงริม
ฟางเอาแก้วน้ำให้แม่ที่
ตรงกลางเขาไม่
แก้วน้ำ
เอาคนที่4ไปด้วยนะ
ให้อยู่ตรงนี้
เออนั่นแหละมาแก้วนึงเลย
3 ถ้าเอาหนูก็3คนแถม1นะ
แม่แกตรงกลางมาอยู่
จากกระดาษ
ไม่แมลงวัน
ตรงนี้นั่นไม่ใช่ตรงกลาง
เขามีน้ำจิ้มให้อยู่นะ
นี่มันตรงปลายก็ได้นี่มันตรงกลาง
เออ อ้าวจิ้มไม่ไปไหนอะ
เขาลืมน้ำจิ้มใช่ไหม
อันไหนอะไม่มีอะ
เขาลืมน้ำจิ้มบ้าง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ในถุงนะรู้ดิ
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
มีนี่อยู่นี่
เดี๋ยวได้หันไปตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ถ้วยอยู่นี่แม่ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ
เฟซเอาป่ะเฟซเอาป่ะ
ไม่เอา
วันนี้เวลา 6 โมงเย็นนะคะมีแสดงลิเกแล้วก็
ดูนะ
แห้ง
บอกไว้ก่อนแสดงลิเกไม่ได้แสดงตามวัดหรือตาม
เปล่าเปล่า
อ๋อ
อะไรนะคะที่บ้านเนี่ยค่ะจัดฉาก
แห้ง เปล่าเปล่าเอางั้น
จัดอะไรเป็นแบบ
เป็นดิจิตอล
ดิจิตอลแบบว่าเหมือนโรงลิเกอ่ะเหมือนเราอยู่ในโรงอัดละครอะไรกันไม่แต่ว่าเราทำที่คอมเนาะนะสาระเก่งมากนะคะ
เขาเรียกดิจิตอลปะ
เดี๋ยวทำที่คอมนะคะอย่าลืมนะคะ
พี่อ้อยหาคนงานสามคนเหรอ
เดี๋ยววันนี้จะอาจจะไลฟ์สด อาจจะไลฟ์สดเยอะหน่อยเดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะไลฟ์สดแต่งหน้าลิเกอีกรอบนึง
ใครว่างงานเปล่า ใครว่างงานเปล่าทำขนม
อ่ะ
เออ
อ้าวแม่เขาแรงงานออกไปแล้วเหรอแวะมาบ้านแม่เปล่า ถ้าทั
ถ้าทันนะแม่
นนะแม่เดี๋ยวหนูจะแวะไปเพราะว่าขามารถติดมากไม่รู้ที่ติดเพราะอะไร
รถติด รถแบบติดมากเลยอะ
ไม่รู้ที่ติดเพราะอะไรคนกลับบ้านหรือเปล่ามันหยุดยาวใช่ไหม
ฮัลโหล
เป็นหัวมันเลยเอาปะ
เขาว่าเขาหยุดกันถึงไหนนะวันวิสาเลยปะ
ฮัลโหล
ใช่ไหมเจ๊อ้อยเขาหยุดถึงวันไหนนะ
อ่ะฮะ
ก็วันนี้วันแรงงานวันศุกร์ใช่ไหมเสาร์
เมื่อวานที่ไปส่งเอง
หืม
อาทิตย์เขาก็หยุดอีกไงก็ 3 วันแล้วไง
เออใช่ แล้วก็
วันนั้นยังไม่ถึง
วันที่4 5อีกเพราะว่าเขาหยุดยาวเลยมันเป็นหยุด
4 5 ก็ยังไม่
ไม่มีติดไม่มีติดแล้วเหรอพี่
ยาวเลย เพราะว่ามันหยุดยาวเลยอ่ะ
ถุงใหญ่ ถุงใหญ่ปะ
มันกุ้ง
อ่าโอเคหนูรู้แล้วเดี๋ยวหนูส่งที่อยู่ไปให้พี่ปริ้นให้หน่อยได้ปะ
เอาฝากไว้หน่อยนะ
คนงานออกก็เหรอแม่
ปริ้นแปะไปเลยแล้วก็คิดตังค์
อุ้ยบรรยากาศดีเสียงหมา
อ่าบุกนอกไปเลยแล้วก็หนู
เสียงหงเสียงหมา
มา
มียอดของวันนี้ด้วยนะหนู
เห่า คุณรู้ แล้วหมา
โอเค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 
เสียดายนะ
ฮะ ไม่ได้เห็นริมน้ำเดี๋ยวเราจะถ่ายริมน้ำให้ดูนะคะเดี๋ยวเราอิ่มแป๊บนึง
ไม่ได
อุ้ยสวัส้ดีทุกท่านที่เข้ามา อย่า มองภาพรวมๆนึกซะว่าเรามานั่งคุยกันนะ เรามานั่งคุยกัน ไม่ได้อวดนะจ๊ะ
ขอยืมโทรศัพท์หน่อย
โอ้ย
ไม่ได้อวดนะจ๊ะวันนี้มันหยุดคนงานไม่ออกแต่งานมันเยอะมาก
ขอยืมโทรศัพท์หน่อย
ไม่
วันจันทร์ หยุดถึงวันจันทร์เหรอ
รอหน่อยนี้ด้วย
หืม
รอ
หืม
ไม่เห็นอะไรอะตรงนั้นอะ
หืม ทำไมอะไรอะ ทำไมไม่เห็นว่าอะไรอ่านไม่เห็น กล้องตัวนู้นอยู่ไกล
แป๊บนึงแป๊บนึงขอเคลียร์ของ
เดี๋ยวหนูค่อยมาอ่านคอมเมนต์นั่น
อ้าวป้อนหน่อยสิ กินเองก็ได้
อืม อืมเก่งเหรอลูก
อ่ะ
ฮัลโหล
แล้วเราก็ตบ
มันเห็นอะไรฝั่งนู้นแน่เลยมีแถวฝั่งนู้นมีหมาปะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เห็นอ่ะ
อันนู้นจะเป็นสวนอีกสวนนึงอันนี้จะเป็นสวนกล้วยไม้นะคะ
อ่ะ
ฝ้ายอะไรอ่ะอ่ะเขาเร็วๆขอดูหน่อยสิ ขออ่านแชท ทำไม่ทันเลยจะรับอีกจะทำ24 ชั่วโมงโหได้นอนกันไหม ฝ้ายอย่าไปสนใจพวกนั้นเลยไม่สนแต่เราอธิบายก่อน นี่กันโดนว่าอีกเนี่ย กินด้วยจัดมา1 ลังกับ1 ลิตร พรุ่งนี้ก่อนกลับดีกว่าอยู่แวบทุม <laughs> พรุ่งนี้กลับ8 ริ้วคืนนี้ก็ไลฟ์สดเสร็จก็คงจะนอนที่นี่แหละนอนที่บางบัวทองแหละ ดีจ้าคนแพ้คนที่แพ้นะคะ พี่อัญชลีกินด้วยพี่อัญชลีวันนี้เปิดเผยตัวได้แล้วนะวันนี้หนู แสดงลิเกอีกนะ อีกสักวันนะพี่อัญชลีอยากฟังเพลงอะไรขอมาได้นะคะ ร้องไม่เพราะก็จะพยายามร้องให้ได้นะคะ แต่ไม่สัญญาว่าจะร้องเพราะหรือเปล่า
อิ่มแล้ว
ทนฟังไปทนฟังไป
แต่ขอกินคำหนึ่งนะ
เก่งมากลูก
ก็บางทีเราอาจจะภูมิใจนิดนึงว่าเสียงเราไม่ดีแต่ก็สามารถแลกเป็นเงินได้
หนูกินปลาอย่างเดียวก็ได้ลูก
<laughs> เนี่ยครอบครัวเรามีกันอยู่เท่านี้
เนาะ
กันอยู่เท่านี้4 คน นะคะสวัสดี
เอาช้อนตักกินเล่นๆได้ไม่เอาข้าวก็ได้
127 ท่านนะคะ รออยู่เธอโอ้โห
กินแต่ปลาเปล่าๆได้เดี๋ยวยายตักให้ใหม่นะ
จะแย่จะลำบากสินะพรุ่งนี้เด็ดทั้งหมาเนี่ยลูกชายครอบครัวมี4 คนแล้วก็ลูกชายอีก2 ตัวนะ ลูกชายอีก2 ตัวนะคะ ไปไหนก็ต้องกระเตงกระเตงกระเตงไปด้วยอ่ะลูกชายนะ ไม่เปิดดีกว่า
แกเอากุ้งไหมลูก
เปิดเถอะแม่คุณขออยู่แบบนี้แหละสบายใจ
เอาไหม
ไม่เปิดดีกว่า เข้ามาเม้นแบบนี้ก็ต้องเห็นแล้ว
หน่อย ใส่แล้วปะลูก เอาไหมเอาไหม
เนี่ยอร่อยนะ
คิดถึงคนเลี้ยงข้าว
กิน
อร่อย
ที่ร้านอร่อยกว่านี้
คิดถึงคนเลี้ยงข้าวอ่ะ ทักทายหน่อยค่ะ ออกส่งเสียงเฉยส่งเสียงเฉยทักทายแม่เอ๋
ไม่เอา
สวัสดีแม่เอ๋สวัสดี ไม่ส่งเสียงไม่ส่งเสียงไม่เปิดเผยนะแม่เอ๋
ไม่เอาใช่ไหม
คนที่เข้ามา CF เสื้อผ้าให้แม่ค้าบ่อยๆแหละ พรุ่งนี้นะ ใครอยากได้เสื้อผ้ามือสองแม่ค้าบางทีก็เป็นมือหนึ่ง
อยู่ในรังส่วนมากเห็นแต่มือหนึ่งนะรังที่จะมา
บางทีก็มือหนึ่งครึ่งคือถ่ายใส่ถ่ายรูปไม่เป็นมือสองมือหนึ่งครึ่ง ใส่ถ่ายรูปแล้วก็ถอดเลย เท่านั้น แบบเหมือนใส่จะขายแล้วไม่ได้ขายแบบ พอใส่ถ่ายรูปเพื่อที่จะขายแล้วเราเสียดายเราจะเก็บไว้ใส่เองแล้วสรุปแล้วก็ไม่ได้ใส่เราก็เดี๋ยวเอามาขายนะคะ
เขาใส่ขี้ในสวนมันเลยเกิดนะ มันใส่ขี้ไก่
นี่ไง
ในสวน มันเลยเกิด เก็บมะม่วงลูกใหญ่ให้นะ
นี่หนูก็ซื้อรางขนาดเนี้ยกี่รางนะ3 รางมาให้แม่ปลูก ก็บ้านไม่มีเนื้อที่ไงปลูก มีเนื้อที่ปลูกแล้วซื้อรางให้ปลูกแล้วปลูกพริกปลูกอะไร
จะปลูกใบกะเพรา <laughs> เวลาขัดสนอยู่ไกลตลาด
มะนาวหมดยัง
เสื้อฝ้ายพี่คงใส่
อย่าง
ต้อง
ได้ค่ะข้างเดียวตอนนี้อ้วนมากโอ้เสื้อหนูไม่ได้มีโอ้เสื้อยืดจะใส่ได้แน่นอน
เอา
บอกเลยว่ามีเสื้อที่ไปเมืองนอกเนี่ยนะเสื้อผ้าที่ใส่ไปเมืองนอกที่ว่าที่ใส่อะก็คือก็ไปรอบเดียวก็คือใส่ครั้งหนึ่งคือแบบว่า มีคนถามว่าอยากได้อยากได้อะไรเงี้ยคิดว่ามันมีโอ้ เปิดหลังด้วยอะไรด้วยอุ้ยสวยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกัน พรุ่งนี้ไปดูกันจริงๆบอกเลยเนี่ยทั้ง 104
ไปป้าป้า
ทั้ง 104 คิดถึงทุกคนแล้วหนูเดือนโอ้คิดถึงเหมือนกันสวัสดีทุกคนนะ154
จะตักปลาให้หลานนะ
คน
อันนี้วันหยุด
อ๋อวันนี้วันหยุดใช่ไหมว้าเสียดายจังไม่ได้ขายของ <laughs> วันหยุดไม่ได้ขายของเอาคุยกันบ้างคุยกันบ้าง
ไม่ได้ขายของก็ไอ้นี่ไงไลฟ์สด
ไลฟ์สดลิเกแทน
อืม
ไม่ได้ขายของไลฟ์สดลิเกแทนนะคะ
มือแบ่งกุ้งวะ
ก็คืนนี้ เนาะ
เดี๋ยวไปเอาหมอนแข็ง
ไม่ซื้อมาอะไรอะไรไม่ว่าคือเข้ามาคุยกันเข้ามาแชร์ขอแค่เข้ามาดูให้รู้ว่าเอ้ย
ต้องกดไลค์กดแชร์กัน
คิดถึงกันเนาะก็พอ
อยู่ดูก็ได้
เป็นน้ำแข็งไหม
เป็นน้ำแข็งไหมลูก
แต่บางคนไม่ซื้อว่า
ไม่เอา
<laughs> รู้ตัวแต่ถ้าบางคนไม่ซื้อว่า <laughs> ไม่อุดหนุนน้องว่า
เนี่ยใจใส่จิ้งหรีดเอาไหม
ไม่เอาแล้วขนมอิ่ม
เขาเก่งมากลูก
กินแต่ไข่กินแต่ต้ม
เก่งมากลูก
อันนี้เขา ทุบมาให้แล้วมั้ง
กินแต่ต้ม
เอาปลา
ไข่ต้ม
เอาช้อนหนูมาฮะ
แม่ไม่กินปูเลยเหรอ
เอาไหมกุ้งเอาไหมยายเอาให้เอาไหม เอาไหม
กินแต่
แล้วเราก็ใช้มือ
ด้วย
จะกินปลาหรือจะกินอันนี้
สวัสดีทุกคน สวัสดีพี่ต้อยตัวแทนของเรานะคะ
ปลากับกุ้ง กินปลา
ลืมน้องไปย่างนอกพี่ต้อยของหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหมของหมดสต็อกแล้วไม่มีอะไรให้ขายแล้ว
ปลาไม้มาสุกนิดเล็ก
เหลือแต่มาร์กอะ เหลือแต่มาร์กกับสบู่ให้พี่ต่อยขาย
มาสบู่ แต่ยังมีสบู่มะละกออยู่
ครอบครัวบุญน่ารักน้องฝ้ายขยันน่ากินขอบคุณค่ะขอบคุณ กำลังใจดีอะไรก็ดี คำคมอีกแล้ว กำลังใจดีอะไรก็ดีคนรักก็มีคนเกลียดก็เยอะ
เอา
นี่แหละ
เต้
สโลแกนของหนู <laughs> คนรักก็มีคนเกลียดก็เยอะนะ
กินอะไรอยู่ตัว
ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีใครเกลียดก็ไม่ใช่ดุษฎี กินที่ไหนคะริมน้ำค่ะแม่น้ำท่าจีนอ่ะมันเป็นบ้านสวนของพี่ที่หนูมาทาน ใช่มาทานข้าวเขาหยุดวันนี้หยุดวันหยุดเนาะ เขามาทานข้าวกัน
ไม่ทานข้าว
เตรียมอาหารให้เราอย่างดีเลย สวัสดี รอชมค่ะไว้ขอบคุณพี่นิดหน่อยค่ะ คุณนิดหน่อยนะคะนี่ลูกค้าเราปะ ใช่นิดหน่อยค่ะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ใช่คนเดียวกันไหม
ค่ะ
มาเปลี่ยนโปรไฟล์ไงจะไม่ได้ คุณมานีดอนลอยใช่ปะ สวัสดีจ้ะน้องฟ้าสวัสดีค่ะ ตอนนี้ทยอยเคลียร์ลบเพื่อนนะคะที่ไม่มีตัวตน ที่ไม่โอเคกับเราอะนะ อ่ะเดี๋ยวเขาว่าเราแรงอีกไม่ที่ คือเราก็พยายามลบเพื่อที่จะรับคนที่อยากเป็นเพื่อนกับเราจริงๆเดี๋ยวจะเปิดนะคะเปิดโพสต์ที่ว่า ใครที่ยังไม่ได้รับเป็นเพื่อนอะเข้ามาเม้นเดี๋ยวจะเปิดโพสต์ให้เข้ามาเม้นเดี๋ยวจะได้กดรับตอบรับตอบรับตอบรับเพราะว่าบางทีมันหาไม่เจอไม่ได้แอคไม่ได้ยิงแต่อย่างใดบางทีเพื่อนมันเต็มเพราะว่าเฟซนี้มันมีกี่ปีเราก็ไม่รู้อะ เราก็จำไม่ได้แล้วบางทีเพื่อนที่แบบโปรไฟล์ไม่มีจอมืดอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามลบเนาะ แต่เดี๋ยวจะลบเดี๋ยวจะเคลียร์ออกนะคะ พยายามเคลียร์ออก กินปูเหรอ ปลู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  ปลาส้มปูค่ะ ปูไข่ ใส่ไข่ปลาลิวกิว นี่ ใส่ไข่ปลาลิวกิว ใครอยู่แถววัดท่าไม้เนี่ยสั่งอาหารได้นะคะร้านลุงนภาค่ะพี่นิดหน่อยอ๋อใช่ค่ะ
อารมณ์เห็นน้ำไหลหนุนแรง
เปลี่ยนโปรไฟล์ไงพี่พอเปลี่ยนโปรไฟล์แล้ว หนูก็จำไม่ได้ ท่องไว้ไม่สนไม่แคร์ทำงานหาตังค์เนาะ สวยๆ
มันสูงเกินไปไง
โควิดก็ทำหน้าบุดหวิดได้นะ <laughs> มีแต่โบที่หัวแต่หน้าไม่มีโบแล้วตอนนี้ <laughs> โบจางแล้ว
บอยก็อยู่บนหัว
ใช่ไหม โบยังมีขายอยู่นะอ่ะ
เหลือไม่เยอะหรอก พี่ขวัญนะ10 อัน
ฮะ
12 อัน
พี่ขวัญอะเหมาไปเลย
เหลือไม่เยอะ เอาไปขายได้
อ๋อ ใครไม่รักพี่รักฝ้ายค่ะแล้วคืนนี้มาพบกัน <laughs> คนที่รัก <laughs> โดนบังคับหมด โดนบังคับหมดอุ้ย160คนสวัสดีค่ะตอนแรกเราจะปิดไลฟ์เราก็ไม่กล้าปิดเลย คนเข้ามาอุ้ยลมเย็นมาก นี่เสร็จลมไหม
ไม่มีหรอกนั่นมาคือพัดลม
หมุนได้ไหม ฟังหมุนให้เห็นนี่หน่อยไปให้เห็นแม่น้ำหน่อยนะ เท่าไหร่ฮะ
เราไม่มีหรอกลมนั่นมันคือพัดลม
ไม่มีหรอกลมนั่นคือพัดลมไม่ใช่ลมมาไง
ไม่ใช่หรอกนั่นมันลมนั่น
ก็เปิดพัดลมด้วยแล้วลมมาด้วย นี่ไงลมมาจากทางเนี้ย
นี่ดูแม่น้ำลมมันเป็นมันแม่น้ำมันเป็นคลื่นก็คือลมมา
เนี่ยแม่น้ำมีลมมันอ่ะ
เซฟนู่นน่ะไปนอนปีดูน้ำไป
ไม่เอากูตก
เอองั้นไม่เป็นไรลูกไม่มี
ฝนตกมีเปด้วยนะมีเปด้วยนะอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บรรยากาศตรงข้ามเรา
จะเอาเบเป้มาฝั่งโทรศัพท์
คือบรรยากาศดีเพราะอะไรบ้าง บ้านสวยแต่ไม่ใช่บ้านเราบ้านเขา อลังการมากเลยเนาะ
ป่านนี้แสงหมดยัง
และ
น่าจะหลายล้านอะ
ไปเล่นกับหมาดีกว่า
โอ้โหปลูกมา3-4 ปี
สวยมาก ผมคิดถึงนางเอกจังเลยพี่
นี่ข้างหลังนะ
ฮะ
ปิยรัตน์สวัสดี
อันนี้
นี่ข้างหลัง
เป็นยังไงสบายดีกว่า
เหรอ อ้าวคิดว่าข้างหน้า
หายไปเลย
นี่ข้างหลัง
ทางบ้านเหรอ
หายไปเลยพี่ปิยรัตน์
ข้างหน้าติดถนน
เหรอ
นี่ข้างหลัง
โอ้โคตรสวยคิดว่าข้างหน้าเนี่ยไป
ข้างหลัง
เหรอ
เออนี่ข้างหลัง
ขนาดข้างหลังบ้านยังสวยขนาดนี้
ข้างหน้ามีที่จอดรถมีอะไรอยู่เนี่ย
สบายดีไหมพี่ไม่มาอุดหนุนน้องเลยนะ
มีเตาไว้นั่นด้วย
นี่นะ
ไม่เข้ามาทักทายน้องบ้างเลยหายไปเลย
เตาผิงอีฮิตเตอร์บ้านเรา บ้าน
อย่างที่บ้านฝรั่งใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้มาดูน้องแสดงลิเกนะ 6 โมงเย็นนะคะเดี๋ยวน้องจะแชร์เฟซไว้ให้ น้องจะแชร์เฟซไว้ที่หน้าเฟซละกันเฟซของลิเกพยากรณ์นะคะ
อืม
สอนรัก ใช่ปะสอนรัก
โอเคนะพายาก่อน
สอนรักอ่ะเดี๋ยวจะแชร์ไว้ให้เอาเป็นชื่อเนี้ย
เล่นหมาอยู่
อะไรนะ
ลองหันไปดู เนี่ยหันไปดูน้ำไปเดี๋ยวแป๊บนึง ขอแทะปูก่อน อีกไม่นานคงได้ดูลิเกเป็นแฟนอยู่ขับอยู่สัตหีบ ขอบคุณค่ะคุณบุญเยี่ยม เฮ้ยวันนี้เราได้อ่านคอมเมนต์ทุกคนเลยนะ
เดี๋ยวไปปีนทำไมเราก็ล่วง
วันนี้เราได้อ่านคอมเมนต์ทุกคนเลยนะ
เอา เอานั่งก่อน โอ๊ยก็มาแล้วเอาไว้
ถ้าย้ายที่ใหม่มันจะสว่างนะแสงอาทิตย์มันไปแล้ว
เราได้เราไม่ได้
ไม่มันย้อนแสงอยู่พี่ เพราะว่าฝั่งนู้นไม่จ้านะ
มันดึกมาก
ตอนแรกเรานั่งหันหลังเพื่อให้เห็นนี่ไง
แม่น้ำ
ให้เห็นแม่น้ำแต่ทีนี้ว่ามันย้อนแสงมันมืดไง อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศนะคะ
นี่คือหน้าหนู
วางโทรศัพท์ลงน้ำนะ
อ่ะเดี๋ยวหน้าเอาออก
แล้วก็ล่วง
อ๋อ นี่ค่ะบรรยากาศ
แม่
คือดี
มันก็ล่วง
ดีมาก
ถือลงลูก แม่ถือแล้ว
อันนี้คือแบบให้ดูบ้านฝั่งโน้นนะคะ
หนูก็มาม่าก็ขนมจีนนะคะ
แม่เก็บได้แล้ว
คือแบบ
เบา
บรรยากาศนี้
เก็บได้แล้ว
บรรยากาศคือแบบดีมากทุกคน
นะคะ
นะคะ
แม่น้ำใหญ่มากค่ะ
ใช่เป็นแม่น้ำท่าจีนนะคะ
ใช่แล้ว ดูบ้านแต่ละหลังแบบคือแบบ สวยมาก อืมอืม อืม
เอโอหลุดไปแล้ว
อ้าวเลโอหลุด
นะ
ปล่อยมันมั้งให้มันเดิน
ป่ามันกลัวไปไกลเลโออ่ะ
คงไม่ไป ไหนละ
นี่ไง
มันหิวป่ะ
อืมไม่อยู่แล้วนะ
กินอะไรได้อะ
เอาข้าวผัดให้หมาแล้วนะ
เออ
เออให้ไปเลย
ผัดเอง
ไม่อยู่ที่เดิม
ผัดกันแบบตอนเช้าไงกันหิวไงตื่นแต่เช้านั่งรถมาก็เลยัแม่ผัดข้าวผัดไว้ให้
ม นไม่อยู่ที่เดิมแล้วนะ
ฮะ
ไกล
ไกลไปใช่ไหม
ไม่เอามั้ง
เร็วมานี่เร็วมาเร็ว มานี่
น้ำหมดแล้วอ่ะแม่ในรถมีน้ำป่ะ
ก็ เดี๋ยว
น้ำเปล่าเนี่ย
ขอบคุณนะคะทั้ง 155 คนนะคะที่เข้ามาชมนะคะวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะวันนี้ที่เท่าไหร่นะ1
มาเร็วหมดไปแล้วเมื่อกี้มาขวดนึงเดี๋ยวที่รถ
พฤษภาคม 2563 วันนี้มีการแสดงนะคะไลฟ์สดนะคะที่หน้าเฟซดุษฎีฝ้ายเดี๋ยวจะไปแชร์ให้นะคะ6
มามา
โมงนะคะ
มาเร็วมา
อย่าลืมเข้ามาดูนะคะ
ทุ่มหนึ่งเปล่า เจอแฟนไม่ใช่
6 โมงทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งละทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง เรา FC พี่ฝ้ายเหมือนเดิม คนที่แพ้จ้าขอบคุณจ้าที่ติดตามนะคะและเดี๋ยวประมาณ6 โมง 4-5 โมง 6 โมงแหละเราจะไลฟ์สดแต่งหน้าลิเกแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่นะจะได้ไม่ลืมกันเนาะโอเคนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะมาทานก็อย่าลืมหาอะไรทานด้วยนะ ขอบคุณค่ะ